สวัสดีค่ะ เนื่องด้วยวันพรุ่งนี้วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 เป็นวันมาฆบูชา ซึ่งปีนี้มีความพิเศษเพราะตรงกับวันเพ็ญพุธ หรือคนภาคเหนือเรียกว่าวันเป็งปุด ซึ่งจะนิยมขอพรจากพระอุปคุตในคืนวันเพ็ญพุธ วันนี้จิมจึงนำบทสวดมนต์จากเพจหมอช้างทศพรศรีตุลามาฝากทุกๆท่าน ทุกท่านสามารถสวดมนต์อยู่ที่บ้านได้ หรือใครที่ไปทำบุญเวียนเทียนที่วัดบวรนิเวศวิหาร อย่าลืมแวะกราบขอพรจากพระอุปคุตบริเวณด้านข้างโบสถ์ได้ค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทสวดมนต์ ขอให้ทุกๆท่านตั้งจิตตั้งใจสวดมนต์ไปพร้อมๆกันค่ะ ตั้งนะโม 3 จบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อุปคุตโต จะมหาเถโร สัมพุทเทนะวิยากโต มารัญจะ มารัญจะ มาระพลัญจะ โสอิทา นิมหาเถโร นมัสสิตวา ปฏิทิโต อหังวันทามิ อิทาเนวะ อุปคุตตัง จะมหาเถรัง ยังยัง อุปทวัง ชาตัง วิทังเสติ อเสสโต มหาลาภัง ภวันตุเม